สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THAI Lady and Aussie Man นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำสปาเกตตี้ผัดพริกเผานะคะ เครื่องก็จะมีใส่ซีฟู้ดด้วยค่ะ กุ้ง แล้วก็หอย หอยแมงภู่ฮอทดอกของเยอรมันฮอทดอกนะ แล้วก็พริกสดหั่น ใบโหระพา อันนี้พริกเผา สำคัญมากค่ะพริกเผา แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสของคนฟิลิปปินส์มันจะเป็นออกรสชาติหวาน เราจะชอบใส่นิดนึงค่ะ แล้วแต่ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ เส้นสปาเกตตี้ต้มแล้วนะคะ น้ำมันพืชด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการทำเลยนะคะใส่กระเทียมมันจะเจียวให้หอมนะใส่นำ้พริกเผาลงไป อันนี้แล้วแต่ใครชอบว่าจะรสจัดขนาดไหน เราผัดเยอะ เราผัดเป็นห่อเลย เปิดไฟแรง ผัดนำ้พริกให้หอมนะคะนี่นำ้พริกเผาอันนี้จริงๆเนี่ยฮอทดอกนี่ลวกแล้วนะคะ แล้วก็เอากุ้งเอาหอยใส่เลยค่ะหอยของหอยแมงภู่ของนิวซีแลนด์ตัวใหญ่ๆเขาชอบออกเผ็ดนิดนึงเราก็เอาพริกอันนี้ใส่ลงไปเลยพริกหั่นใส่เส้นสปาเกตตีเลยห่อนึงเลยนะคะเนี่ยผัดห่อนึงเลย เดี๋ยวเรา เราปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ก็แรงไป ซีอิ๊วนะคะซีอิ๊วขาว อันนี้ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ อันนี้จริงๆนำ้พริกเผามันก็หวานอยู่แล้วแต่เราใส่อันนี้ลงไปเพื่อให้มันมีรสชาติ นิดนึง มืด เปิดไฟ อันนี้มะเขือเทศใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ เราจะเพิ่มสีสัน แฟนชอบมะเขือเทศด้วย เราก็เลยใส่มะเขือเทศ อืม อร่อยเพื่อนๆ สุดท้ายเราก็ใส่ใบโหระพานะคะ ใบโหระพาก็ มันจะตายแล้วเพราะว่าหน้าหนาวแล้ว มะเขือเทศถ้าบางคนชอบมะเขือเทศไม่สุกมากก็ใส่ทีหลังนะคะ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆอร่อยค่ะเพื่อนๆลองไปทำกินดูนะคะ มะเขือเทศนี่บางคนชอบใส่เยอะก็ใส่ได้นะ มะเขือเทศเพิ่มรสชาติ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆอร่อยมากค่ะลองชิมดูแล้ว เพื่อนๆก็ลองไปทำกินดูนะคะ สำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาชมถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย